สวัสดีครับ พ่อพงษ์พอเพียงนะครับ วันนี้พ่อพงษ์มาทำการแต่งก้านแต่งกิ่งแต่งใบต้นอินทผลัมนะครับ หลังจากที่ ติดผลแล้วนะครับ ต้นที่ให้ดูนี้นะครับ ที่พ่อพงษ์พามาดูนี้ เป็นต้นอินทผลัมที่แทงจั่นมาปีแรกนะครับ แต่ว่าไม่ได้รับการผสมพันธุ์นะครับ เพราะว่าเกสรตัวผู้หมดก่อนนะครับ ก็เลยเป็นแบบนี้เดี๋ยวพ่อพงษ์จะพามาดูนะครับ ว่า อินทผลัม ที่ไม่ได้รับการผสมเกสรตัวผู้จะเป็นอย่างไรครับ เดี๋ยวตามพ่อพงษ์มาดูเลยนะครับ นี่ครับคือต้นอินทผลัมนะครับที่ ติดผลนะครับ ปีนี้นะครับ แต่ว่าไม่ได้รับการผสมนะครับ เห็นไหมครับนี่ เห็นลูกไหมครับ ตอนที่ติดทีแรกลูกจะดกมากเลยนะครับ เป็นพวงเป็นพวงนะครับ แล้วมันก็จะค่อยๆร่วงลงไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ ผลที่ติดเห็นไหมครับ มันจะเป็นลูกลีบๆนะครับ แล้วด้านในก็จะไม่มีเมล็ดด้วยนะครับ จะเป็นกลวงๆไม่มีเมล็ดนะครับ แล้วมันก็จะร่วงเห็นไหมครับเนี่ย ลงตามพื้นดินเนี่ย นี่ใช่หมดเลยนะครับ อันนี้คือผลของอินทผลัมที่ร่วงนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้รับการผสมก็ทำให้ขั้วผล ต่างๆเนี่ยไม่เหนียวนะครับ ร่วงง่ายนะครับ ไม่เหมือนต้นที่ได้รับการผสมนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นพันธุ์เรดเดดนัวนะครับ เป็นพันธุ์กินแห้งนะครับ วันนี้พ่อพงศ์ก็ จะมาทำการแต่งนะครับ แต่งก้านเนี้ยนะครับ เห็นไหมครับ ตัดออกแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะใส่ปุ๋ยนะครับ ใส่ปุ๋ยหมักผลไม้ ปุ๋ยฉี่หมักนะครับ เพื่อบำรุงไว้นะครับ ปีหน้าจะได้แทงจั่นออกมาเยอะๆนะครับ จะได้ติดผลดกๆขั้วเหนียวๆนะครับ ผลจะไม่ได้ร่วงนะครับ แล้วก็ เราก็จะต้องมีการผสมพันธุ์ นะครับ ส่วนกิ่งนี้นะครับ เดี๋ยวพ่อพงศ์ก็จะตัดออกนะครับ นี่ครับ ต้องตัดออกนะครับ เพราะว่ามันแทงจั่นมาแล้ว เดี๋ยวพ่อพงษ์จะพาดูนะครับ ตรงโคนต้นนะครับ สังเกตเห็นไหมครับ โคนต้นอินทผลัมนะครับ เนี่ยขาวๆที่แตกมาเนี่ยคือรากทั้งนั้นเลยนะครับ เป็นรากฝอยๆ แต่ที่น่าแปลกก็คือรากของอินทผลัมเนี่ย จะชี้ขึ้นข้างบนนะครับ นี่ท่านผู้ชมดู ครับ จะชี้ขึ้นข้างบนหมดเลยนะครับ นี่ปลายรากนะครับ ที่ชี้ขึ้นเนี่ยก็คือปลายรากทั้งนั้นเลย เป็นรากฝอยๆฝอยๆนะครับ นี่ แสดงว่านะครับ อินทผลัมเนี่ยจะหากิน อาหารตามบริเวณ ด้านบนนะครับ ด้านบนพื้นดินเนี่ยนะครับ จะรากจะไม่ลงลึกนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ นี่ เป็นรากที่ตั้งขึ้นข้างบนทั้งนั้นเลยนะครับ เป็นรากฝอยที่ตั้งขึ้นทั้งนั้นเลย นี่ พ่อพงเองก็ไม่ค่อยได้สังเกตนะครับเห็นไหมครับนี่จะเป็นรากที่ตั้งขึ้นทั้งนั้นเลยนะครับ นี่ แทงขึ้นข้างบนเหมือนเห็ดนะครับ <laughs> เหมือนเห็ดเลยเห็นไหม เนี่ยมันจะแทงขึ้นข้างบน นะครับ ทีนี้หลังจากที่พ่อพงทำการ แต่งกิ่งเรียบร้อยแล้วนะครับพ่อพงก็จะใส่ปุ๋ยนะครับนี่ จะใส่ปุ๋ย นะครับ ทีนี้พ่อพงก็จะทำการใส่ปุ๋ยนะครับนี่ครับใส่ปุ๋ยอันดับแรกก็ตัดตัวนี้ออกก่อนนะครับ กิ่งผลที่เรา ที่มันติดนะครับ ปีนี้นะครับนี่ครับไม่ได้รับพันธุ์ผสมเราตัดทิ้งเลย นะครับ แล้วพ่อพงก็จะใส่ปุ๋ยไปนะครับ อันนี้นะครับเป็นปุ๋ยนะครับปุ๋ยหมักนะครับ ปุ๋ยหมักฉี่แล้วก็ปุ๋ยหมักผลไม้นะครับ นี่ครับใส่ในน้ำ20 ลิตรนะครับ ซึ่งปุ๋ยหมักกับปุ๋ยหมักผลไม้กับปุ๋ยฉี่เนี่ยรวมกันก็คืออย่างละครึ่งก็1แก้วนะครับ ผสมในน้ำ20 ลิตรนะครับ พ่อพงก็จะเอาเทลงไปเลยนะครับ นี่เทบริเวณนี้แล้วก็ราดต้นด้วย นะครับ นี่ครับมันจะได้โดนต้นโดนรากไปด้วยนะครับ นี่นะครับ ถัง20 ลิตรนี่พ่อพงก็จะใส่2ต้นนะครับ ประหยัดปุ๋ยไปก่อนอันนี้นะครับส่วนอันนี้ เป็นปุ๋ยหมักฉี่แบบ เข้มข้นนะครับจะช่วยให้แบบว่า ไล่ปลวกไล่แมลงได้นะครับ นี่เราก็จะราดใส่ต้นอินทผลัมเลยเพราะว่ามันจะมีปลวกมาเกาะนะครับพวกปลวกพวก มดพวกนี้นะครับ เราก็จะราดมันลงไป กันพวกหนอนพวกด้วงด้วยนะครับ นี่ อันนี้เป็นปุ๋ยฉี่หมักนะครับแล้วก็ปุ๋ยฉี่หมักนี่ก็จะมีไนโตรเจนสูงนะครับก็จะบำรุงต้นนะครับ บำรุงต้นบำรุงดอกบำรุงใบบำรุงผลนะครับ บำรุงทุกอย่างนะครับให้สวยงามแล้วก็ จะติดลูกผลดกด้วยนะครับเห็นว่าแบบนั้นนะครับขั้วผลก็จะเหนียวนะครับ รสชาติก็จะดีนะครับหวานนะครับนี่พ่อพงก็ได้ทำการบำรุง อินทผลัมต้นนี้ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับนี่วันนี้บรรยากาศดีฝนตกมายิ่งทำให้ดินชุ่มชื้นนะครับอินทผลัมเราก็จะงอกงามพ่อพงปลูกแบบไม่ใช้สารเคมี 100% นะครับไม่เคยซื้อปุ๋ยใส่เลยนะครับอินทผลัมอยู่ที่สวนเนี่ยทั้งหมดก็ ประมาณ 200 ต้นนะครับ ก็ไม่เคยใช้สารเคมีใดๆทั้งสิ้น ก็จะใช้ปุ๋ย หมักที่ทำในครัวเรือนที่ตัวเองทำเองทั้งนั้นนะครับ ไม่เคยใช้ยาฆ่าหญ้า ไม่เคยใช้สารเคมีใดๆทั้งสิ้นที่สวนนะครับ สำหรับคลิปนี้พ่อพงษ์ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ครับ
ขอขอบคุณที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ